การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ออกมาช่วยตัดต้นตาลออกจากสายไฟฟ้าแรงต่ำบ้านโคกกลาง ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ บ้านโคกกลางครับ ตอนนี้ ตัดกิ่งต้นไม้ อันนี้เขาจะโค่นลงเลยเหรอครับ ต้นตาลต้นนี้ ปกคลุมสายไฟ เริ่มปฏิบัติการดึงใส่ล่ะ
เย่ทั้งเขาเนาะพากันดึง
<laughs>
ไปกินไปเรื่อยนั่นนั่น
มา มา
ไปเตือน
มาเลย มา มา มาเนี่ย มาเนี่ย
วางมาเลย
เรียบร้อย เอาปฏิบัติการ
มันเบื่อดอกม้วนเสียนั่นน่ะม้วน
<laughs> ไปนุ่งเสียเจ้ามันสิหนังสิลอก <laughs> เรียบร้อย รถไถมาพอดี รถมาพอดี ล้มแล้ว ดึงเองเลย เอาเสียกออกบัดนี้
มันสิได้ปาดอีกบ่
<laughs> ได้ตัดอีกบ่ โอ้ย มันสิเสีย เสียค่า ไม่ยัง โอ้